เราทุกคนอยู่ในสังคมกันตั้งแต่เกิด เริ่มจากสังคมหน่วยเล็กที่สุด คือครอบครัว ขยายไปเป็นชุมชน จังหวัด ประเทศ ทวีป ไปจนถึงสังคมโลกอันกว้างใหญ่ เรื่องราวหนึ่งเกิดขึ้นที่หนึ่ง แต่อาจจะส่งผลกระทบไปยังสังคมส่วนต่างๆรอบตัวได้ ประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์ วัฒนธรรม หน้าที่ และชีวิตความเป็นอยู่ เราควรรู้ เพราะมัน สนุกดี
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกับพี่วิวอีกครั้งนะคะ ในรายการสังคมสนุกคิดค่ะ รายการที่พี่วิวจะเอาเรื่องราวสนุกนะคะ เกี่ยวกับสังคมประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ประเพณี และอื่นๆอีกมากมายมาเล่าน้องๆฟังในทุกสัปดาห์เลยค่ะ ซึ่งในสัปดาห์นี้บอกเลยว่าเราจะมากับเรื่องภูมิศาสตร์นะคะ น้องๆรู้กันไหมว่าในโลกของเราเนี่ยประเทศไหนมีขนาดใหญ่ที่สุดอ่าวันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลย
ได้เวลาลับสมองประลองความรู้กันแล้วครับทุกคน คำถามแรกของเราในวันนี้ก็คือ รู้หรือเปล่าว่าประเทศไหนมีพื้นที่กว้างใหญ่ที่สุดในโลกนะ แล้วประเทศที่มีประชากรเยอะที่สุดของโลกล่ะ คือประเทศอะไร ประเทศที่มีประชากรเยอะที่สุดเป็นอันดับที่สองของโลกล่ะ คือประเทศอะไร ประเทศที่ใหญ่ที่สุดในซีกโลกตะวันตก มีแนวชายฝั่งยาวมาก แต่มีประชากรน้อยมาก คือประเทศไหนนะ แล้วประเทศไหนในอาเซียนที่มีภาษาและอาหารการกินคล้ายกับประเทศไทย ไปหาคำตอบพร้อมกันเลย
ได้ฟังคำถามพี่วิวไปเมื่อกี้แล้วมีใครได้ลองเดากันบ้างไหมคะว่าประเทศไหนในโลกเนี่ยมีขนาดกว้างที่สุดนะคะ ซึ่งพี่วิวเนี่ยก็ไม่ได้จะมาตอบแค่คำตอบเดียวนะคะ แต่ว่าวันนี้พี่วิวเอามาเล่าให้ฟังถึง ห้า อันดับด้วยกันค่ะ เรามาไล่กันทีละลำดับดีกว่าไล่ตั้งแต่ลำดับที่ห้านะคะ ไปจนถึงลำดับที่หนึ่งเลยว่าประเทศไหนมีขนาดกว้างที่สุดค่ะ เริ่มจากลำดับที่ห้านะคะ ประเทศนี้เป็นประเทศที่อยู่บริเวณทวีปอเมริกาใต้ค่ะเป็นประเทศที่มีป่าขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอยู่นะคะ หรือว่าป่าอเมซอนนั่นเอง หรือว่าที่ฝรั่งเขาจะเรียกว่าแอมะซอนนะคะ ประเทศนั้นก็คือประเทศบราซิลค่ะ ด้วยพื้นที่ประมาณ แปดล้านห้าแสน ตารางกิโลเมตรนะคะ ถือว่าเป็นประเทศที่ขนาดใหญ่กว่าประเทศไทยเนี่ย สิบหก เท่าด้วยกันค่ะ เรียกได้ว่าเป็นประเทศที่ใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะคะ ถึงประเทศนี้จะมีป่าขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ แต่ว่าจริงๆแล้วประเทศนี้อยู่ติดทะเลค่ะ แล้วก็ มีชายฝั่งค่อนข้างยาวเลยทีเดียว และเมืองสำคัญต่างๆของประเทศบราซิลเนี่ยก็มักจะอยู่ติดชายฝั่งทะเลค่ะ ก็ได้แก่เมืองริโอเดจาเนโรและเมืองเซาเปาโลค่ะส่วนประเทศลำดับที่สี่นะคะ บอกเลยว่าอยู่ไม่ไกลไทยขนาดนั้นค่ะ เป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชียนะคะ และมีประชากรมากที่สุดในโลกด้วยค่ะ ประเทศนั้นก็คือสาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะ ที่มีพื้นที่มากถึง เก้าล้านห้าแสน ตารางกิโลเมตรค่ะ อันนี้ประมาณประมาณนะ เราปัดตัวเลขกลมๆค่ะ รู้กันไหมคะว่าคนในประเทศจีนเนี่ยมีเยอะถึงขนาดที่ถ้าเราหยิบขึ้นมาแค่อาชีพเดียวนะ อย่างอาชีพหมอเนี่ยมาคำนวณคร่าวๆนะคะ แค่หมอที่อยู่ในประเทศจีนเนี่ยมากกว่าจำนวนประชากรของประเทศกาตาร์ทั้งประเทศอีกค่ะ เรียกได้ว่าเป็นประเทศที่แบบว่ามีประชากรเยอะจริงๆนะคะ ส่วนบริเวณพื้นที่ของประเทศจีนเนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างหลากหลายเลยค่ะ ด้วยความที่ประเทศของเขาเนี่ยใหญ่มากๆนะคะ มีพรมแดนติดถึง สิบสี่ ประเทศด้วยกันค่ะ ดังนั้นภายในเนี่ยลักษณะภูมิอากาศมีตั้งแต่หนาวเย็นนะคะ มีหิมะตกไล่จนถึงทะเลทรายที่ขนาดใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลก รวมไปถึงพวกบริเวณป่าดิบชื้นด้วยค่ะ ดังนั้นเนี่ยประเทศเดียวครบทุกอย่างเลยค่ะ ส่วนประเทศลำดับที่สามนะคะ บอกเลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักค่ะ เพราะว่าประเทศนี้ก็คือสหรัฐอเมริกานั่นเองนะคะ มีพื้นที่ใหญ่ถึง เก้าล้านแปดแสน ตารางกิโลเมตรค่ะ ก็ถือว่าใหญ่กว่าประเทศไทยประมาณ สิบเก้า เท่าด้วยกันนะคะ เรียกว่าห่างกันแบบห่างกันมากเลยทีเดียวนะ ซึ่งในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยด้วยความที่พื้นที่ใหญ่มากๆนะคะ ก็เลยมีการแบ่งเขตประเทศเนี่ยออกเป็นประมาณ สาม โซนหลักๆค่ะ เริ่มจากโซนตะวันตกนะคะ ตั้งแต่ชายฝั่งตะวันตกถึงบริเวณเทือกเขาร็อกกี้ อันนี้จะเป็นชายหาดยาวนะคะ ก็จะเป็นบริเวณที่แบบอบอุ่นค่ะ ส่วนตอนกลางของประเทศเนี่ยตั้งแต่เทือกเขาร็อกกี้ถึงแม่น้ำมิสซิสซิปปีเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นบริเวณที่ราบอันกว้างใหญ่ค่ะ และโซนสุดท้ายนะคะ ตะวันออกสุดเลยค่ะ ก็คือบริเวณที่เป็นแหล่งเขตเศรษฐกิจสำคัญเมืองสำคัญนะคะ ก็อยู่ตั้งแต่แม่น้ำมิสซิสซิปปีไปจนถึงชายฝั่งอีกด้านนึงค่ะส่วนประเทศลำดับที่สองเนี่ยนะคะ บอกเลยว่าประหลาดมากค่ะ เพราะว่าประเทศนี้เป็นประเทศที่อยู่ติดกับสหรัฐอเมริกานะคะ แต่ว่าสิ่งที่ต่างกันก็คือประเทศนี้มีจำนวนประชากรน้อยมากๆเลยค่ะ เมื่อเทียบกับขนาดพื้นที่ของตัวเองนะคะ คือประเทศแคนาดาเนี่ยมีพื้นที่ถึง เก้าล้านเก้าแสน ตารางกิโลเมตรค่ะ ถือเป็นขนาดประมาณ สิบเก้าจุดสี่ เท่าของประเทศไทยนะคะ แต่ว่าเขามีจำนวนประชากรอยู่แค่ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านคนด้วยกันค่ะ ดังนั้นนึกสภาพจำนวนประชากรเทียบกับจำนวนพื้นที่สิคะ โอ้โห เรียกได้ว่าอยู่กันสบายๆเลยค่ะ ทีนี้ประเทศแคนาดานะคะ เนื่องจากอยู่ทางตอนเหนือมากๆ ดังนั้นภูมิอากาศก็จะค่อนข้างหนาวเย็นมากเลยทีเดียวค่ะในที่สุดนะคะ เราก็มาถึงประเทศอันดับหนึ่งแล้วค่ะ น้องๆคิดว่าประเทศไหนคะที่มีขนาดพื้นที่กว้างใหญ่ที่สุดเลย ประเทศนั้นนะคะ บอกเลยว่ามีขนาดพื้นที่ใหญ่ถึง สามสิบสาม เท่าของประเทศไทยค่ะ มีพื้นที่ถึง สิบเจ็ด ล้านตารางกิโลเมตรด้วยกันนะคะ อื้อหือ แทบจะนึกภาพไม่ออกเลยนะ ประเทศนั้นนะคะก็คือประเทศรัสเซียค่ะทุกคน ซึ่งรัสเซียเนี่ยก็เป็นประเทศที่มีพรมแดนติดกับประเทศต่างๆถึง สิบสี่ ประเทศด้วยกันนะคะ และที่สำคัญก็คือเนื่องจากรัสเซียเนี่ยอยู่ทางตอนเหนือมากๆค่ะ ดังนั้นอากาศของประเทศรัสเซียเนี่ยหนาวเย็นตลอดปีนะคะ ไม่มีภูมิอากาศแบบร้อนชื้นอยู่เลยค่ะ ภูมิอากาศของที่นั่นจะเต็มไปด้วยป่าสนไทก้านะคะ หรือว่าเขตอากาศทุ่งหญ้าทุ่งน้ำแข็งอะไรต่างๆค่ะ เรียกได้ว่าโอ้โห หนาวจริงๆนะรัสเซีย แล้วก็กว้างใหญ่มากจริงๆค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็คือ ห้า อันดับประเทศที่มีพื้นที่กว้างใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ส่วนประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะ ก็บอกเลยว่าอยู่ที่อันดับประมาณ ห้าสิบเอ็ด ของโลกค่ะ มีพื้นที่ประมาณ ห้าแสน ตารางกิโลเมตรนะคะ ห่างไกลกับ ห้า ประเทศนั้นมากจริงๆเลยค่ะ
เสียชีพอย่าเสียสัตย์ เสียเข็มขัดอย่าเสียกางเกง ฮัท วันนี้เข็มขัดไปไหน วิดพื้นหนึ่งทีปฏิบัติ
Yes sir.
วันนี้เราได้รับหน้าที่ที่สำคัญมากมาอย่างหนึ่ง นั่นก็คือปกป้องดูแล ป้อมปราการของเราหรือบ้านของเรานั่นเอง พร้อมรับมือกับศัตรูของเราไหมฮัท
พร้อม sir แล้วเราจะเตรียมการยังไงดีครับ
อืม ก่อนอื่นเราก็ต้องมีธงสัญลักษณ์บอกอาณาเขตของเรา
ธงจะเป็นสัญลักษณ์ยังไงดีครับ
อืมธงของเราก็คือ คือ เออ คืออะไรยังไม่รู้เลย
โอ้ยแล้วจะทำยังไงดีครับเนี่ย
พี่มีไอเดียดีๆแล้ว นั่นก็คือ ถ้าเราอยากมีธงเจ๋งและเท่ไม่เหมือนใคร เราก็ต้องไปดูธงตัวอย่างธงชาติที่เขามีอยู่แล้วกันเลยพร้อมไหมฮัท
Yes sir.
งั้นเราไปกันเลย เดินหน้าเต็มกำลัง ขวาหัน
ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย
โดยปกติเราก็รู้ว่าธงชาติไทยของเรามีความหมายถึงชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ แต่ถ้าอยากรู้จักธงชาติของประเทศเพื่อนบ้าน ก็ต้องมาเรียนรู้ที่นี่เลย ที่ศูนย์วัฒนธรรมอาเซียน ที่รวมเรื่องราวของสิบประเทศไว้ครบเลย
โอ้เข้ามาโซนนี้ก็เจอหน้ากากผีตาโขน หัวโขนรามเกียรติ์ แต่เอ๊ะ เหมือนมีชุดโขนแปลกๆที่เราไม่เคยเห็นด้วยนะครับพี่โล
ใช่แล้วฮะ นั่นคือโขนประเทศราชอาณาจักรกัมพูชา ประเทศเพื่อนบ้านที่ได้รับวัฒนธรรมมาเหมือนกับเรา และสร้างเอกลักษณ์ของตัวเองขึ้นมา เหมือนกับลายธงชาติของประเทศเขา ที่มีรูปปราสาทหินนครวัด ที่เป็นสีขาวตั้งอยู่ตรงกลางธงเลย ซึ่งความหมายบนธงชาติก็คล้ายกับประเทศเรา คือสีน้ำเงิน หมายถึงกษัตริย์ สีแดงหมายถึงชาติ ส่วนปราสาทนครวัดสีขาว หมายถึงสันติภาพ
พี่โลดูหุ่นเชิดตัวข้างๆ เหมือนจะเป็นหนุมานแบบบ้านเราเลย แต่เป็นของประเทศที่มีธงชาติสีแดงและสีขาว เป็นประเทศอะไรนะ
ดูจากสีธงชาติที่มีแค่สองสีก็รู้ทันทีเลย ว่าคือประเทศอินโดนีเซียยังไงเล่า ในแผนที่โลก อินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีหมู่เกาะเยอะมาก แถมยังได้รับวัฒนธรรมของรามเกียรติ์คล้ายๆกับประเทศเรา เพียงแต่เขาสร้างให้เป็นการแสดงแบบหุ่นเชิด
ไม่ได้มีแค่หุ่นเชิดของอินโดนีเซียอย่างเดียวนะพี่โล ข้างๆมีหุ่นห้อยติดกับเชือกหลายๆเส้น ที่เป็นประเทศของธงชาติสีเหลือง สีเขียว สีแดง และรูปดาวตรงกลางด้วยครับ
อ๋อ หุ่นสายที่ฮาร์ดเห็น เรียกว่ายกเต เป็นของประเทศสาธารณรัฐแห่งสหภาพพม่า หรือเมียนมา คนเมียนมาเขาใช้หุ่นนี้เชิดเล่าเรื่องราวได้หลายอย่างเลยนะ ทั้งเรื่องประวัติศาสตร์ ศาสนา และวิถีชีวิต แต่ธงชาติของประเทศเมียนมา มีสีไม่ค่อยเหมือนกับฝั่งบ้านเรา แต่กลับไปคล้ายประเทศจีนหรืออินเดียมากกว่า ไม่ใช่แค่ประเทศเมียนมา อย่างประเทศสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ที่ติดอยู่กับประเทศจีน ก็มีสีธงชาติและการแต่งกายคล้ายกับประเทศจีนมากๆ ซึ่งดาวตรงกลางก็น่าจะได้มาจากประเทศจีน เช่นเดียวกับประเทศเมียนมาเหมือนกัน
โหย ประเทศที่อยู่ใกล้ๆกันก็มีอะไรเหมือนๆกันไปหมดเลยเนาะ
จริงๆ แล้วถ้าสังเกตจากประเทศที่อยู่ติดกับประเทศไทย อย่างประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มีทั้งภาษา อาหาร และวัฒนธรรมเกือบจะเหมือนกับเราเลยนะ
อย่างคนลาวก็จะกินข้าวเหนียวเหมือนกันกับเรา และกินอาหารคล้ายกันด้วยนะครับ
ภาษาที่เขาใช้ก็จะคล้ายกับภาษาอีสานเหมือนกัน อย่างประเทศไทยทักทายกันว่าสวัสดี ประเทศลาวก็จะใช้คำว่าสบายดี สัญลักษณ์ธงชาติของประเทศลาวจะมีความเชื่อมโยงกับประเทศเรา โดยประเทศลาวจะใช้สัญลักษณ์รูปวงกลมที่หมายถึงดวงจันทร์ที่ลอยอยู่เหนือแม่น้ำโขง แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของประเทศลาว
แล้วอย่างประเทศที่อยู่ติดกับภาคใต้ของประเทศเราล่ะพี่โล มีความเหมือนกันบ้างไหม
หูย ประเทศมาเลเซียมีทั้งวัฒนธรรม การแต่งตัวที่เหมือนกับคนใต้บ้านเราเลยนะ และการนับถือศาสนาอิสลามของคนภาคใต้ รวมทั้งภาษามาลายู การทักทายก็จะได้รับมาจากประเทศมาเลเซียนะ เพราะประเทศมาเลเซียมีศาสนาอิสลามเป็นศาสนาประจำชาติ ขนาดในธงชาติยังมีสัญลักษณ์ของศาสนาอิสลามด้วยนะ ที่เป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวอยู่บนธงชาติอย่างชัดเจนเลย
ในเมื่อเรามีธงชาติแล้ว เราก็ต้องมีธงบ้านเพื่อบอกอาณาเขต และบอกว่ามีคนสองคนเท่ๆ คอยคุ้มกันบ้านเราอยู่ไงเล่า
ธงของบ้านเราจะเป็นรูปเรายืนอยู่บนพื้นที่สีเขียว และพื้นที่สีเขียวนั้นหมายถึงความปลอดภัย และสามารถช่วยคนอื่นที่เดือดร้อนได้ครับ
อืมพลทหารฮาร์ดไปลาดตระเวนรอบบ้าน ปฏิบัติ ซ้ายหัน ไป
ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย
เมื่อกี้เนี่ยเราพูดถึงขนาดพื้นที่ของประเทศกันไปแล้วนะคะ ว่าประเทศไหนมีขนาดกว้างใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็แอบไปแตะจำนวนประชากรมานิดนึงใช่ไหมคะ ว่าแต่น้องๆรู้กันไหมคะว่าประเทศไหนเนี่ยมีจำนวนประชากรมากที่สุดในโลกค่ะ แน่นอนว่าอันดับหนึ่งก็คือประเทศจีนหรือว่าสาธารณรัฐประชาชนจีนนั่นเองค่ะ ด้วยประชากรถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนนะคะ ส่วนอันดับที่สองเนี่ยตามกันมาติดๆเลยค่ะ แล้วก็อยู่อีกฟากหนึ่งของประเทศไทยเรานะคะ นั่นก็คือประเทศอินเดียค่ะ มีจำนวนประชากรถึง หนึ่งพันสามร้อย ล้านคนค่ะ เรียกได้ว่าประเทศจีนกับประเทศอินเดียเนี่ยนะคะ รวมกันสองประเทศมีประชากรมากถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของโลกทั้งใบเลยค่ะ ก็คือเกือบครึ่งโลกไปแล้วนะแค่สองประเทศค่ะ ส่วนอันดับที่ สามถึงหก เนี่ยนะคะ ก็ได้แก่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ มีจำนวนประชากรประมาณ สามร้อย ล้านคนนะคะ ต่อด้วยอินโดนีเซีย ปากีสถาน แล้วก็บราซิลค่ะ ที่ประมาณประเทศละ สองร้อย ล้านคนนะคะ เรียกได้ว่าตั้งแต่อันดับที่ สาม ถึงอันดับที่ หก รวมกันเนี่ย สี่ ประเทศนะคะ ยังมีจำนวนประชากรไม่เท่าจีนประเทศเดียวหรือว่าอินเดียประเทศเดียวเลยค่ะ สองประเทศแรกนี่ อื้อหือ จำนวนประชากรมากจริงๆนะคะ เมื่อกี้เนี่ยนะคะเราไล่กันอย่างรวดเร็วไปที่อันดับที่หกกันแล้วใช่ไหมคะ ส่วนอันดับที่ เจ็ด แปด เก้า สิบ เนี่ยก็ได้แก่ประเทศไนจีเรีย บังกลาเทศ รัสเซีย แล้วก็เม็กซิโกค่ะ ก็รวมกันเป็น สิบ อันดับประเทศที่มีประชากรเยอะที่สุดในโลกนะคะ แต่น้องๆรู้กันไหมว่าประเทศที่น่าสนใจเนี่ยคือประเทศที่ สิบเอ็ด ค่ะ ประเทศลำดับที่ สิบเอ็ด เนี่ยนะคะ บอกเลยว่าเขาเป็นแค่ประเทศที่เป็นเกาะค่ะ แล้วก็มีขนาดเล็กกว่าประเทศไทยอีกนะคะ แต่ว่ามีจำนวนประชากรมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านคนค่ะ โอ้โห เยอะมากจริงๆนะ ประเทศนั้นเนี่ยเป็นประเทศที่หลายคนชอบไปเที่ยวแล้วก็คิดถึงด้วยค่ะ ก็คือประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ นี่ก็คือสาเหตุที่ทำให้ในเมืองใหญ่ๆของญี่ปุ่นเนี่ยก็มีตึกสูงค่อนข้างมากค่ะ เพราะว่าเขาจำเป็นจะต้องใช้พื้นที่ของเขาให้คุ้มที่สุดนั่นเองค่ะ ส่วนประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะ ก็ไม่น้อยหน้าใครในโลกค่ะ เพราะว่ามีจำนวนประชากรมากเป็นอันดับที่ ยี่สิบ ของโลกเราเลยทีเดียวนะคะ ด้วยจำนวนประชากรทั้งหมด หกสิบเก้า ล้านคนค่ะ เมื่อกี้เนี่ยนะคะเราพูดถึงเหล่าประเทศที่มีจำนวนประชากรเยอะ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 กันไปเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่ว่าน้องๆอยากรู้กันไหมว่าประเทศไหนที่มีจำนวนประชากรน้อยที่สุดในโลก อันนี้พี่วิวแอบแถมให้นะคะ บอกเลยว่าประเทศเหล่านี้ประชากรน้อยมาก น้อยสุดๆ แถมยังเป็นที่แบบไม่รู้จักเลย เรียกได้ว่าน้องๆอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ เริ่มจากประเทศที่มีประชากรน้อยที่สุดก่อนค่ะ บอกเลยว่าอันนี้เสมอกันนะคะ หลายประเทศเลยค่ะ ประเทศเหล่านั้นนะก็ยกตัวอย่างเช่น เกาะเฮิร์ตและหมู่เกาะแมคโดนัลล์เกาะฮาวแลนด์ เกาะปีเตอร์ที่หนึ่ง และอื่นๆอีกมากมายค่ะ คือพวกเกาะเหล่านี้เนี่ยนะคะ ส่วนมากจะเป็นเกาะที่อยู่ห่างไกลค่ะ แล้วก็เป็นอาณานิคมของประเทศต่างๆนะคะ แล้วน้องๆรู้ไหมว่าพวกเกาะเหล่านี้มีจำนวนประชากรเท่าไหร่ บอกเลยว่าน้อยมากๆค่ะ เพราะว่าพวกเกาะเหล่านี้มีจำนวนประชากรทั้งหมดศูนย์คนค่ะ ก็คือไม่มีคนอยู่นั่นเองนะคะ แต่ฟังแบบนี้น้องๆก็แบบอ้าว อ้าว ก็ไม่มีคนอยู่แล้ว แล้วนับเป็นประเทศเหรอ ก็นับค่ะ เพราะว่าเขามีเจ้าของไง อย่างไรก็ตามนะคะ เดี๋ยวแถมให้อีกนิดนึง เรามาดูประเทศที่มีจำนวนประชากรน้อยที่สุด เอาแบบที่มีคนอยู่กันดีไหม อันเนี้ยก็มีคนอยู่นะคะ แต่ว่าน้อยมากจริงๆค่ะ นั่นก็คือประเทศหมู่เกาะเซาท์จอร์เจีย และหมู่เกาะเซาท์แซนด์วิชค่ะ เป็นอาณานิคมของสหราชอาณาจักรหรือว่าอังกฤษนะคะ และมีประชากรอยู่ถึงทั้งหมด ยี่สิบ คนด้วยกันค่ะ ก็เรียกได้ว่าเล็กๆ น่ารักอบอุ่นนะคะ รู้จักกันทั้งประเทศเลยทีเดียวค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับจำนวนประชากรในโลกของเรานะคะ ทั้งจำนวนประชากรที่มากที่สุด แล้วก็จำนวนประชากรที่น้อยที่สุดค่ะ แต่น่าเสียดายมากๆเลยนะ ที่เวลาของเราในวันนี้หมดลงแล้วค่ะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าพี่วิวจะหาเรื่องราวสนุกๆ แบบนี้มาเล่าน้องๆฟังเช่นเคยค่ะในรายการสังคมสนุกคิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของประวัติศาสตร์สังคมวัฒนธรรมภูมิศาสตร์ ความรู้รอบตัวและอื่นๆอีกมากมายค่ะ รอติดตามชมกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
อย่าเพิ่งไปไหน มาทบทวนความรู้กันหน่อย รู้ไหมว่าประเทศไหนมีพื้นที่กว้างใหญ่ที่สุดในโลกนะ ประเทศรัสเซียนั่นเองครับ มีขนาดใหญ่กว่าประเทศไทยถึง สามสิบสาม เท่าเลยนะ แล้วประเทศที่มีประชากรเยอะที่สุดของโลกล่ะ คือประเทศอะไร ประเทศจีนหรือสาธารณรัฐประชาชนจีนนั่นเอง ประเทศที่มีประชากรเยอะที่สุดเป็นอันดับที่สองของโลกล่ะ คือประเทศอะไร ประเทศที่ใหญ่เป็นอันดับที่สองของโลกก็คือ ประเทศอินเดีย แล้วประเทศที่ใหญ่ที่สุดในซีกโลกตะวันตก มีแนวชายฝั่งยาวมาก แต่มีประชากรน้อยมาก คือประเทศไหนนะ ถูกต้อง ประเทศแคนาดาครับ แล้วประเทศไหนในอาเซียนที่มีภาษาและอาหารการกินคล้ายกับประเทศไทย ใช่แล้ว สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมทุกคน ตอบถูกกันทุกข้อเลยละสิ